แมทค่ะวันนี้ก็คือตั้งใจมา
วันนี้
อะไร
ครับผมมากราบลาคุณอานะครับผมก็
ค่ะ
เคยทำงานกับท่านมา ละครสองเรื่องครับ
ฮะ
ค่ะ
นักฆ่าขนตางอนแล้วก็ เสาห้าทับทิมสยามก็ จริงๆแล้วเป็นคนที่เหมือนให้โอกาส
ฮะ
ผมทำงานได้เล่นละครแบบเรื่องแรกๆเลยเผื่อจะเป็นเรื่องแรกเลยด้วยซ้ำก็รู้สึกถึงการเป็น
ค่ะ
ผู้กำกับในตำนานนะฮะก็จะมีสไตล์ของเขาเองซึ่งเราก็ไปแล้วก็รู้สึกว่าได้ฝึกวิชาการแสดงได้ฝึกในเรื่องของพวกหนังบู๊หนังแอคชั่นได้แบบเต็มที่จริงๆก็นับถือแล้วก็รัก คุณอาฉลองมากๆครับ
หลายหลายคนบอกว่าถ้าใครผ่านคุณอาได้นี่ก็คือพิสูจน์แล้วว่าเป็นนักแสดงตัวจริง
เออ
แน่นอนครับก็ของจริงสมจริงมากครับ
ฮะ
อ่า
ทุกฉากทุก
ค่ะ
ลูกกระสุนระเบิดต่างๆก็คือก็
และ
ต้นตำรับ
จริงๆก็เล่นไม่ยากเพราะว่าในซีนอ่ะจะกลัวกันจริง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นออกมาในทีวีคือก็จะเห็นคนวิ่งไล่ล่ากันอย่างสนุกสนานแต่ว่าก็เป็นสไตล์ของเขารู้สึกว่ามัน
อืม
ก็ได้เยอะจริงๆครับที่ยิ่งได้มีโอกาส
ฮะ
เล่นกับคุณอาได้ถึง2เรื่องเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆในชีวิตนี้ครับ
หลายคนบอกว่าคุณอาดุ
อุปนิสัย
คุณ
ใช่
จริงๆเราทำงานแล้วเป็นยังไงบ้าง
อาดุไหม ไม่รู้สึกว่าดุนะครับรู้สึกว่าไม่ดุหรอกแต่ว่าจะมีความชัดเจนในความต้องการของท่านในแต่ละฉากแต่ละซีนว่าอยากให้เป็นแบบไหน
ฮะ อืม
ก็ดีครับเราก็ฝึกกับร่วมกับหลายๆคนมาแล้ว
อืม
หลังจากที่แสดงกับคุณอาก็รู้สึกว่าก็ได้ประสบการณ์เยอะเลยจากท่าน
อืม
ค่ะ
วิชาจากคุณอาค่ะที่เรารู้สึกว่าติดตัวมาใช้จนถึงทุกวันนี้คืออะไรอะคะ
ก็เป็นเรื่องของการที่เราจะจำบทแม่นในเรื่องของเป๊ะในเรื่องของ dialogue ต่างๆแล้วก็การแสดง movement ต่างๆส่วนมากผมเล่นเป็นตัวร้ายในเรื่องนาก็จะติวเข้มเป็นพิเศษเพราะว่าตัวร้ายก็จะมีหลายมิติหน่อยก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็ความโหด ที่แบบค่อนข้างจะชัดเจนและสไตล์อาก็นำไปใช้ในเรื่องอื่นต่อได้แน่นอน
ภาษาไทยด้วยไหมคะการพูดที่คล่องขึ้น
คล่องขึ้นได้เพราะว่าจริงๆภาษาที่ใช้ในละครของอาก็จะเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะไทยไทยมากๆเลย
อ่า
แล้วก็ dialogue จริงๆก็ สำหรับผมนี่ตอนแรกๆนั้นก็คือไม่ค่อยชินค่อนข้างจะยากเหมือนกันต้องฝึกการอ่านการท่องให้ค่อนข้างจะแม่นใช้เวลานานเหมือนกัน
ค่ะ
ช่วงท้ายๆได้มาเยี่ยมคุณอาบ้างไหมคะ
ก็ดี ช่วงในท้าย ไม่ได้เยี่ยมครับที่โรงพยาบาลหรือที่บ้านแต่ว่าเจอคุณอาที่สนามมวย
อืมอืม
คุณอาก็เป็นแฟนมวย ก็บังเอิญโชคดีที่ผมจัดมวยวันนั้นแล้วคุณอามาดูมาชมผมว่าก็ดีใจมากๆเลยคือ
ทั้ง
ท่านก็คงไม่เคยเห็นผม จัดมวยสดนะเป็นพิธีกรมวยหลังจากที่มีแค่การแสดงกับท่าน
อ่า
แต่พอมาเจอที่สนามมวยก็รู้สึกปลื้มมากเขาก็ได้มาเจอผมที่นั่นแล้วก็ได้มานั่งคุยกันถ่ายรูปกัน
อืม
เจอครั้งสุดท้ายนี่เมื่อไหร่อะคะ
อะไรอย่างนี้ น่าจะเกือบปีหนึ่งครับ
ค่ะ
น่าจะเกือบปีหนึ่งแล้ว
ก่อนคุณอาไม่สบายเข้าโรงพยาบาล
ใช่ครับ
อ่ะเมื่อกี้
วันนี้พาลูกๆมาด้วยทั้งสองคน
เมื่อ
วันนี้ลูกมาครับใช่
เลย
เอมี่ค่ะ
ครับ ไปงานมากันทั้งวันครับแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ผมก็อยากให้มาครับจริงๆเขาไม่เคยมางานศพ ของใครเลย
ค่ะ
นอกจากที่บ้านแต่ว่าคือก็อยากให้มาเห็นถึง คุณอาที่เรานับถือแล้วก็ประเพณีแล้วก็คือ การให้เกียรติหรือว่าแสดงความรักกับท่านที่เรานับถือ
อืม
ก็จะเห็นตรงนี้ก็ดีครับตอนนี้ก็เริ่มง่วงนอนแล้วแหละเริ่มหงุดหงิดแต่ว่าไม่เป็นไรได้มาเจอกับ
ค่ะ
บรรยากาศที่เราก็ตั้งใจจะพามา
ค่ะ ทราบว่าลีเดียก็อยากมาด้วยแต่ว่าติดภารกิจใช่ไหมลีเดียก็เคยร่วมงานแม่หนู
ใช่ครับ ใช่ครับเรื่องแม่หนูแล้วก็เคยเจออาอยู่เรื่อยๆครับแล้วบางทีก็ช่วงก่อนที่เรื่องละครก็เคยไปแวะไปเยี่ยมที่บ้านแล้วก็เจอหลายรอบอยู่แต่เดียเขาติดคอนเสิร์ตวันนี้2งานก็เลยมาไม่ได้เขาก็ฝากความคิดถึง
ก็เลย เป็นคุณพ่อพาลูกมาสองคน
ใช่ครับ พาลูกมา
เมื่อสักครู่ได้
มีโอกาสพูดอะไรคุณอาไหมคะเมื่อกี้ที่เคารพ
อืม
ได้บอกไหมตอน
ศพ
ที่ไหนนะครับ
เมื่อกี้ได้มีโอกาสไหว้
มีโอกาสได้พูดอะไรคุณอาไหมที่ตอนที่เข้าไป
พูดลาอะไรเงี้ยค่ะ
ตุลาครับใช่ครับตอน
เคารพศพ
ได้มีการพูดอะไรไหมฮะ
มาถึงแล้ว ใช่ครับก็พูดว่าก็เหมือนเดิมครับก็เราก็รักคุณอารักนับถือครับ
อืม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานที่ได้รู้จัก
ค่ะให้คุณอาไปเป็นผู้กำกับอยู่บนสวรรค์ได้เลย
แน่นอนครับก็โอ้ก็ ยาวฮะก็คือก็ยังเห็นอยู่ว่าเพื่อนๆเขาเล่นละครของเขาอยู่จนถึง ที่เป็น Guinness Record ใช่ไหมอายุ
อืม
ใช่
90 กว่าแต่ว่ามากที่สุดในโลกก็ยังโอ้โหเรียกว่าสุดยอดจริงๆ
อืม
แล้วก็ยังฟิตตีกอล์ฟอยู่ได้ด้วย
อ่า
มีโฮลอินวันด้วยในช่วงแบบว่า80หรือ90แล้ว ถือว่าเป็นคนที่อึดมากๆแล้วก็สุดยอดมีคนเดียวจริงๆฮะอาฉลอง
หลายคนทึ่งว่าคุณอาอายุ90กว่ายังไปกองถ่ายยังสามารถไปทำงานไปกำกับได้เราแบบ
โอ้โหก็แสดงถึงความแข็งแรงของทั้งร่างกายท่านแล้วก็จิตใจคือมีความรักต่อวิชาของเขาของการแสดงของการกำกับก็ยังไงเขาก็อยากจะอยู่อาจจะตอนหลังอาจจะไม่ไหวอาจจะแสดงอาจจะกำกับไม่ไหวแล้วแต่ว่าก็อยู่เป็นกำลังใจมาช่วยสอนมาช่วยถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องๆหรือว่ารุ่นลูกๆให้ได้กำกับ
เจ๋ง ค่ะ
ในแนวที่ท่านชอบ
ถูกไหม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอ็นดูคน